จีนมโลดีวอล์ซีซันเลโออาซาอาโซที่เขากุญย์ไปเรียกมิวสิกแบงค์อะไรเหร The Raver มิวสิกแบงค์ฉบับอะไรใแล้วเขาทีวีอ่ะเกเรืองใครอักุซีซันเลโอซาเลยอ่ะเรามาส์ริ่มรู้เพิกอมเลอ่าซีซันปัตมาเมาส์เริ่มเดียวนี่นี่2007เมโลดี w a อ The Best of Melody War สู่ยาักษิทัย โอ้ถ <popular Christmas> ้าหนีจิวเพิกขอไล่ไม่เก่าล่ะเอามาเลยกูถ้าหนีจิวเพิกขอไล่เอาเลยญิงหลอบาอืมดีแต่คราวก็รอวัฒนาရှင်นี่เนရှင်เปลี่ยนน่ะไม่มั่นห่อเนาะเอาป่ะดีแต่คราวก็ตะแกโปรเฟสชันนอลนี่เนติโซเผอเปลี่ยนน่ะเพ็ดทัวร์อีเนาะเออดีแต่คราวบาทะชินนี่เนเผอเปลี่ยนมาเลยจนนท้อขุนเมโลดี้โฟนมาบ่เนาะจนติโซเก้ตะชินนี่เน 哦，飞常一个地鱼岛是麻烦哦。好吧，你先讲的真理吧。还剩几把？我把